สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ แฟนสมาชิกราย @spinoza นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ 28 มิถุนายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจ ให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 2 คู่นะครับใน 2 ลีกของยุโรปที่น่าสนใจนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างซามโดเรียเปิดบ้านพบกับโบโลญญานะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมที่ยังต้องหนีตกชั้นนะครับโดยสถานการณ์เนี่ยบีบบังคับให้ราซามเนี่ยต้องเน้นมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าซามโดเรียผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับเกมรุกเนี่ยพอขาดฟาบิโอกวายาล่าไปเนี่ยเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องการจบสกอร์นะครับนักเตะอย่างพวกกัสตอนรามิเรสเฟเดริโกโบนาโซรีรวมถึงมานาโลกาบิเดเน่เนี่ยต่างไม่สามารถพึ่งพาได้แล้วก็แผงหลังเนี่ยพอขาดอเล็กเฟเรรี่ไปก็ทำให้มีปัญหามากกว่าเดิมนะครับวันนี้ครับเจอกับทางโบโลญญาครับซึ่งสภาพทีมเนี่ยพร้อมมากกว่านะครับแท็กติก 4-3-3 ของซินิซ่ามิไฮโลวิชเนี่ยค่อนข้างลงตัวนะครับโดยแนวรุกเนี่ยเป็นริคาโด ออโซลินีนะครับนิโคลาซานโซเน่และหน้าเป้าเนี่ยใช้ทางโรดิโกปาลาซิโอครับผมมองครับว่าเป็นทีมที่ลงตัวนะครับแล้วก็แท็กติกรับโลโต้เนี่ยวันนี้ถือว่าหวังผลได้อย่างที่เรียนไปนะครับว่าเจ้าถิ่นเนี่ยไม่ใช่บอลต่อที่น่าเชียร์แล้วก็สภาพทีมเนี่ยแผงหลังก็มีปัญหาแนวรุกก็ขาดกว่าใหญ่ล่าเพราะฉะนั้นโอกาสชนะเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับแพ้ครับเปิดมาให้ราคาเป็นต่อ 0.25 คู่นี้ครับเชียร์2หน้าของทางโบโลญญาผมมองว่าวันนี้จะไม่แพ้กับออกไปเป็นอย่างน้อยส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกา2เยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างฮัมบูร์กครับเปิดบ้านพบกับซานเฮาเซนครับฮัมบูร์กเนี่ยผมเคยบอกสมาชิกไปนะครับว่าตั้งแต่ที่บุกแพ้ต่อสตุตการ์ด 2-3 เมื่อเดือนก่อนนะครับพวกเขาเนี่ยเสียความมั่นใจแน่แล้วก็หลังจากนั้นครับ6เกมเนี่ยพวกเขาทำเสียเงินทุกด้านครับวันนี้ครับผมมองว่ายังแตกยังเหมือนเดิมนะครับคือดูแล้วเนี่ยยังเล่นแบบกดดันตัวเองนะครับแม้พวกเขาเนี่ยจะมีโอกาสลุ้นเลื่อนชั้นอยู่นะครับแต่ด้วยการที่ไม่ได้กุมชะตาไว้ในมือครับเนื่องจากมีทั้งสตุตการ์ดก็ไฮเดนไฮม์ในโอกาสดีกว่าตรงนี้ครับผมมองว่าฮัมบุกเนี่ยคงเล่นแบบพอใจนะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เจอกับทางซานเทาเซนครับซึ่งเป็นบอลลอยตัวก็จริงแต่เป็นบอลลอยตัวที่ผลงานนี่ครับทีมเวิร์ก ลงตัวแล้วก็เล่นง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ฮัมบุกครับเป็นต่อ 1.5 คู่ครับยังให้สวนสิงห์เหนือต่อไปเชื่อว่าวันนี้ครับฮัมบุกจะชนะไม่ขาดนะครับหรือแม้กระทั่งเสมอได้เชียร์ทางซานเฮาเซนนะครับวันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้เชียร์บอลรองทีมเยือนนะครับเชียร์โบโลญญาและก็เชียร์ทางซานเฮาเซนนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ